สวัสดีครับนี่กลุ่มอะไรครับนี่กลุ่มอะไรครับ
วันนี้ได้5 หมู่เลยนะ
พี่นิวทำอะไรครับพี่นิวครับ
น้ำหมักป้าอะไรนะป้ามิว
ปลาน้ำหนึ่งป้ามิวครับตอนนี้กำลังมีอะไรครับอุปกรณ์ส่วนประกอบส่วนผสมครับ มีอะไรครับ
นี่เลยสาวข้าว
สาวข้าวครับ
มีประโยชน์
ทับทิม
ทับทิมครับ
นี่ครับอะไรเทมอันนี้
แลเทมนมไทยเดนมาร์กนะฮะ
ช็อกโกแลต
นี่ก็แล
แตงโมฮะแตงโม
ชะอมชะอม
ชะอมไม่มีแล้วหมดแล้วใส่หมดแล้วเหลืออยู่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ใส่จนเหลือแค่นี้
ชะอมนะครับชะอมไอ้รส
นี่เกือบได้ใส่
รสชาติเป็นไงครับพอกินไปมันรู้สึกไงครับ บอกได้
กลมกล่อม
อธิบายไม่ถูก
ความรู้สึกประมาณว่าพอเข้าปากปุ๊บรสชาติสิ่งที่เข้าแรกจะเป็นรสแห่งความอร่อยของแตงโม
ครับ
พออมมันในลิ้นปุ๊บกลิ่นของความละมุนละไมของนมช็อกโกแลตจะออกมา พอจากนั้นปุ๊บเรารอสักแป๊บหนึ่งชะอมมันจะส่งเสริมให้กลิ่นอันหอมหวนของน้ำอ่ะส่งขึ้นไปถึงสูงสุดทำให้มีความสุขแบบที่ได้กินมาก
ใช่ งั้นมึงต้องแดกโชว์
ไอ้เหี้ยขอทำใจก่อน
มึงพูดแล้วมึงไม่กินวะ
แดกแล้วก็บรรยายออกมาเลย
นี่ครับพี่มิวกินนะครับมิวกินนะครับรู้สึกไงครับ เหมือนไหมครับ แตงโมแล้วอะไรครับ
แตงโมแล้ว
อ้าวแตงโมแล้วหายไปเลยวะ
ไม่ออกมันยังไม่ออกไม่มันนานหน่อย
ว่ามันนานมันนานมันนาน
มันยังไม่ได้คนหรอ
ยังไม่ได้เช็ค
ยังไม่ได้เช็คมันยังไม่ได้เช็ค
อ๋อ
กูว่าทำไมไม่ออกมาแล้วมันมีแต่แตงโมอ่ะ
ใส่แตงโมขึ้นไปบนสุดอ่ะ
ไม่ได้เช็ค
เชคครับเชฟ
เช็คก่อนเช็ค
มันจัดการในมือมึงให้หมดก่อน
มึงกินนี้หมดก่อน
เฮ้ยอย่าเททิ้งดิ กินดิมิวคนทำเนี่ยสูตรเนี่ยคนคิดสูตรเนี่ยคนคิดเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่เต็มอ่ะใส่เพิ่มอ่ะหรือว่า
อ้าว